แปลงกาแฟนะครับ อันนี้อายุได้หนึ่งปี เป็นแปลงสาธิตในการปลูกกาแฟในสวนร้อยพันไม้นะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้ในการทำกาแฟ นะครับ อันนี้แค่หนึ่งปีนะครับ ก็เริ่มออกดอกแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะครับ อ่า อันนี้ตอนนี้เดือน อ่า ธันวาคมนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ นะครับ กาแฟอายุได้หนึ่งปีนะครับ ก็ เริ่มแทงช่อดอกแล้วนะครับ ครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่า ต้นกาแฟก็เริ่มจะแทงช่อดอกแล้ว ฤดูหนาวนะครับ ตอนนี้นะครับ อายุหนึ่งปี กาแฟนะครับ เป็นสวนร้อยพันไม้นะครับ เราทำเมล็ดกาแฟคั่วนะครับ แล้วก็ปลูกพันธุ์อาราบิก้านะครับ ปลูกทั้งหมดอยู่ เป็นแปลงสาธิตนะครับ สองร้อยต้นนะครับ ตอนนี้เราปลูกอยู่ประมาณ สองร้อย ต้น เป็นแปลงสาธิตในการทำกาแฟนะครับ ที่นู่นเห็นต้นเขียวๆนู่นออกผลแล้วครับ อันนั้นอายุได้สองปีครับ สองต้นตรงสุดตรงริมกำแพงนะครับ ครับ อันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ถ่ายต้นกาแฟให้กับท่านผู้ชมได้ดู สามารถปลูกไว้ในบ้านได้นะครับ มีพื้นที่จำกัดนะครับ ปลูกไว้ในบ้านได้ แล้วก็เราก็เก็บมาทำเป็นคั่วเองนะครับ เป็นแบบออร์แกนิกนะครับ เราก็จะได้ทานกาแฟแบบอร่อยๆด้วยมือของเรานะครับ นี่นะครับ แปลงกาแฟของเราที่จะรีวิวถ่ายให้ดูนะครับ พันธุ์อาราบิก้านะครับ สามารถขึ้นได้ง่ายครับ ขึ้นง่ายอากาศทางเหนือนะครับ จังหวัดเชียงราย หนึ่งปีเองครับเนี่ย เริ่มแทงช่อดอกแล้วครับเนี่ยครับ ที่จริงแล้วกาแฟยังไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ เราปลูกฤดูฝนครับ ก็ประมาณแปดเดือนครับตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้เดือนธันวา นะครับ อันนี้คือผลกาแฟนะครับ อายุได้สองปีนะครับ แต่เขาออกผลมาตั้งแต่ต้นอายุหนึ่งปีแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ฤดูหนาวนะครับ เริ่มแทงช่อดอกอีกแล้วครับ เนี่ยครับ ช่อดอกของเม็ดกาแฟ เดี๋ยวจะรีวิวถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เขาเริ่มแทงช่อดอกแล้วครับ ตอนนี้ กาแฟพันธุ์อาราบิก้านะครับ ชอบอากาศทางเหนือนะครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลก็ตั้งแต่ เก้าร้อย ขึ้นไปรสชาติกาแฟก็จะดีนะครับ แต่ของเรานี้สูงกว่าน้ำทะเลไปนะครับ หนึ่งพันกับสี่สิบสาม เมตรนะครับ หนึ่งพันกับสี่สิบสาม เมตร อากาศค่อนข้างเย็นครับ ครับ ต้นสวยเลยครับ อันนี้ก็มีผลสุกด้วยนะครับ มีผลสุกด้วย นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าก้านกิ่งของกาแฟนี่เริ่มจะแทงช่อดอกแล้วนะครับ ครับ เนี่ยครับ ปีนี้ออกผลสองรอบนะครับ อากาศดีน้ำเยอะนะครับ ปีนี้ออกผลสองรอบ เนี่ยครับ ผล ผลของเขาก็ยังเก็บไม่หมดนะครับ ยังสุกๆอยู่เลยนะครับ เขียวๆก็มีนะครับ ครับ แต่ก็เริ่มแทงช่อดอกอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้ากาแฟนะครับ เราเอามาเพาะชำไว้อนุบาลไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปปลูกในบริเวณที่ว่างๆต่อไปนะครับ เนี่ยครับ กล้ากาแฟสวยเลยครับ อันนี้เป็นการเพาะกล้ากาแฟนะครับ พันธุ์อาราบิก้านะครับ ถ้าเราเอาเมล็ดมาล้างเนี่ยครับ แล้วก็มันก็ออกเองนะครับ เราก็เอามาเก็บเพาะใส่ถุงไว้ครับ ครับ ตอนนี้เราเพาะไว้ประมาณ สองพัน ต้นนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปลงแปลงปลูกต่อไปนะครับ ครับ กล้ากาแฟ ครับ พื้นที่ว่างๆในบ้านนะครับ เราสามารถเพาะปลูกได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาเก็บคั่วเป็นเม็ดกาแฟคั่วของเราได้นะครับ จะได้ทานแบบปลอดภัย ไม่ต้องไปเจอปนสารพิษหรือปุ๋ยเคมีนะครับ ที่นี่เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ เราเพาะเองตั้งแต่เม็ดกาแฟนะครับ เราจะใช้แต่น้ำหมักนะครับ จากกากกาแฟ นี่แหละครับ กาแฟ กล้ากาแฟนะครับ นี่ก็เป็นก้ากาแฟนะครับ ที่เราปลูกได้ประมาณยังไม่ถึงปีนะครับ เริ่มแทงช่อดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมเม็ดกาแฟนะครับ ที่เราเก็บมาแล้วก็ตากแล้วนะครับ พร้อมที่จะเอาไปบ่มเพาะแล้วก็เอาไปคั่วต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเม็ดกาแฟนะครับ ซึ่งเรากำลังเก็บผลผลิตในปีนี้นะครับ แล้วก็เราก็เอามาสีนะครับ สีแล้วก็เอาไปตากแห้งนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นบ่มนะครับ บ่มเม็ดกาแฟมีหลายกองนะครับ เนี่ยครับ เรากำลังบ่มเม็ดกาแฟอยู่นะครับ อ่า หลังจากนี้ถ้าได้แดดอีกสักสอง สองสามแดดนะครับ เราก็จะบ่มไว้ในกระสอบฟางนะครับ แล้วก็เอาขึ้นโรงเรือนต่อนะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาบ่มทั้งหมดก็ประมาณ เก้า เดือนนะครับ เกือบหนึ่งปีนะครับ เกือบหนึ่งปีประมาณ เก้า เดือนครับ อันนี้เป็นเม็ดกาแฟแห้งของเรานะครับ ซึ่งเรากำลังเริ่มตากแล้วก็เริ่มบ่มไว้นะครับ ครับ ครับนี่ครับเม็ดกาแฟของเรา เป็นไงครับ เม็ดกาแฟของเรานะครับเนี่ยครับเราทำเองทั้งหมดเลยนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ เราจะให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตเม็ดกาแฟนะครับ ยังไงก็ฝากรีวิวนะครับ การทำกาแฟของเราใน YouTube ของเราติดตามชมได้นะครับ เรามีหลายหลายวิดีโอแล้วครับ เกี่ยวกับการคั่วกาแฟ เกี่ยวกับการชิมกาแฟนะครับ แล้วก็เราก็สอนวิธีการต่างๆ อันนี้เรารีวิวตั้งแต่การปลูกนะครับ การออกดอกแล้วก็การเก็บแล้วก็เอามาตากนะครับ ไงก็ฝากทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะก็พยายามจะถ่ายวิดีโอให้ ชมบรรยากาศในสวน แล้วก็การทำแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการคั่วกาแฟให้กับ ท่านผู้ชมไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้สวนร้อยพันไม้ก็ ขอจบการเสนอการผลิตเม็ดกาแฟเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ